สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะ เป็นวัน หวยออกค่ะพี่น้อง นะคะ วันนี้ก็เลยมายืนพูดอยู่ตรงทุ่งนาข้างๆบ้านนี่แหละนะคะว่า อ่า เคยได้อ่านได้ฟังเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเขาบอกว่า อ่า การที่เราเคารพนับถืออะไรใครยังไงนะคะ เป็นเรื่องที่เราถูกอาจจะถูกปลูกฝังนะคะว่า เออ คนนี้เนาะแก่แล้ว คนนี้เป็นครู คนนี้เป็นตำรวจ เป็นนู่นเป็นนี่นะคะ เราก็เลยให้ความนับถือเขานะคะ ทีนี้บาง อ่า ในบางครั้งน่ะ ที่พอเราให้ความนับถือไป ก็เกิดการผิดหวังนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมนะ คนนี้ก็เป็นอันนี้อายุก็มากขนาดนี้แล้ว ทำไมถึงคิดอย่างนี้ ทำไมถึงไม่น่านับถือ นะคะ ในหนังสือเล่มหนึ่งเคยบอกว่ามันผิดที่เรา ไปตั้งความหวังกับเขานะคะ ว่าเขาจะต้องเป็นคนดี มีความคิดดี อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาก็มีสิทธิ์ของเขานะคะ ว่าเขาจะเป็นคนดีไหมนะคะ หรือว่ามีความคิดยังไง ฉะนั้นนะคะ มันมีเป็นความผิดที่เราที่ไปตั้งความหวังว่าเขาจะต้องดี แต่เขาก็มีสิทธิ์ในตัวเขานะคะ ว่าเขาจะดีหรือไม่ดี คิดยังไงอะไร มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้เราจะไม่ผิดหวังนะคะ ว่าคนนั้นน่าจะดีนะ คนนี้น่าจะมีความคิดดี คนนี้น่าจะทำดี ไม่น่าเลย ไม่น่าไปทำแบบนั้น อายุก็เยอะแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ บางครั้งเด็กๆก็มีความคิดดี ปฏิบัติได้ดี บางครั้งคนที่อายุเยอะ หรือว่ามีอาชีพที่น่านับถือก็ทำอะไรหรือว่าคิดอะไรไม่น่านับถือก็มีค่ะพี่น้อง ฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภนะคะ ทำใจสบายๆนะคะ รางวัลกำลังจะมา อ่า รางวัลจากการถูกลอตเตอรี่ถูกหวย หรือว่าการทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างแรกคิดบวกทำใจให้สบายๆนะคะพี่น้อง เนี่ยลมพัดเย็นๆสบายดีจังเลยตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าพี่น้องทุกคนคงจะสบายดี ทำใจสบายๆนะคะ อย่างแรกเราก็มีความสุขแหละนะคะ หวังว่าพี่น้องคงสบายดีนะคะ ดูแลร่างกายและจิตใจตัวเองให้ดีค่ะพี่น้องนะคะ อ่ะยืนนิ่งๆดูลมดูฟ้านะคะ ฟ้าสวยจังเลย ลมหนาวพัดมาเย็นๆแล้วนะคะ หวังว่าพี่น้องเนี่ยคงจะมีกำลังกายกำลังใจสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนที่มีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ใครที่มีความทุกข์ก็ขอออก ขอให้ออกจากความทุกข์ไปได้ ขอให้ออกจากปัญหาได้ ขอให้มี อ่า ปัจจัยมีหลายสิ่งหลายอย่างมาดลบันดาลใจให้คิดหาทางออกที่ดีได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุข เราก็ตักตวงความสุขเล็กๆน้อยๆ แม้แต่ลมพัดมาถูกใบหน้าเรา เราก็สามารถมีความสุขได้ นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ มาทำใจทำใจสบายๆอยู่ตรงจุดนี้ นะคะ ผ่อนคลายสบายสบาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีความสุขกายสุขใจ มีโชค มีลาภ มีพลังกายพลังใจ มีความสำเร็จทำอะไรอยู่ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ ฉะนั้นดิฉันก็ขออวยพรให้ทุกท่านสู้ได้นะคะ คนที่มีความสุขอยู่แล้วก็คงสงสัยว่าพวกเราทุกข์อะไรกันนักหนานะคะ ส่วนดิฉันมีความทุกข์ก็พยายามทำตัวเองให้สุขอย่างนี้แหละนะคะ ลมพัดเย็นสบายๆค่ะพี่น้อง อืม ได้ยินเสียงลมพัดไหมคะ อืม ทีก็อยู่กับความนิ่งสงบนะคะ ทำสมาธิทำให้จิตใจสบายสบายผ่อนคลาย คิดถึงยอดเขาหรือว่าทะเลที่มีลมพัดเข้ามานะคะพี่น้อง นึกถึงภาพว่าเราไปเที่ยวทะเลหรือว่าอยู่บนยอดเขา มองลงไปข้างล่าง มีดอกไม้ มีทุ่งดอกไม้สวยงามนะคะ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็ยืนอยู่ตรงทุ่งนาป่าข้าวลมพัดเย็นสบาย ผ่อนคลายสบายๆ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภ มีความสุขนะคะ อยู่กับตัวเองได้ อย่าคิดลบ อย่าคิดร้าย ให้ผ่านปัญหาอุปสรรค ให้มีความสุขนะคะ อืม วันนี้ถ่ายวิดีโอได้ถึง สี่ นาทีนะคะ กล้องไม่เต็ม กล้องก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลย บางวันก็ถ่ายวิดีโอได้ บางวันก็ถ่ายไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ทำใจสบายๆนะคะ อืม เหมือนเพลงหนึ่งนะคะ ร้องเพลงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศอันบางเบา โอ้ ลมพัดเย็นสบายจังเลย วันนี้ขอไปให้เป็นวันที่ดี ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ